あの日見た空、茜色の空をねえ、君は覚え。
อ่ะ ปองชูสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะกลับมาในวงการ cast เกมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานเหมือนกัน จากหลายคนบอกว่าชอบผลงานผมนะครับ กับเกมมินินินจาวันนี้ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมความยิ่งใหญ่ในเกม Saint Row the Third พร้อม การ์ดจอ ASUS นะครับ การ์ดจอ ASUS ซื้อมาใหม่ เนื่องจากอันเก่ามันพังไปเลยโน้ตบุ๊กมันเล่นอะไรไม่ได้แล้วโน้ตบุ๊ก โอเค นี่ Saint Row the Third เราจะมาทดลองกัน การ์ดจอ ASUS HD ATI HD 6770 นะครับ อยากรู้ว่ามันจะเล่นได้ดีหรือไม่ โอเค เราก็ไปที่ ไปแล้วก็ New Game Continue เอง yeah เราจะ มาเริ่มเล่นกันใหม่เลยนะครับ ถ้าเริ่มเล่นจากเดิมเนี่ยผมก็ ยังอยู่chapter แรกอยู่ ยังไม่ถึงไหนเลย กับการเล่นครั้งแรกครับผมก็จะ casual มันก่อนแล้วกัน ไม่ถนัดเกมแนวนี้ เราก็จะข้าม cutscene ไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการ รอคอยอะไรมาก โอเค แต่เตือนตอนแรกขึ้นมา ชิง Conquest ดูดึง นี่คือเรื่องราวของมนุษย์ หลังจากที่สกายวอล์กเกอร์ได้ทรยศต่อผู้เป็นนาย เชี่ยไม่ต้องอ่าน ตอนท้ายมึงด่าอีกดูเฉียด Third Street Saint โอเค โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว นี่ ต่อยต่อยต่อยเตะ ปัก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 หยุดโอ้โห ชาวล็อกมันลุมตีพวกอินดี้นะครับ ไม่ต้องสนใจ โอเค เราก็จะได้รับบทตัวเอกที่มาปล้นธนาคารนะครับ จากแก๊งเซนอะไรสักอย่าง เราชื่อแก๊งเราเซนอะไรเนี่ย นี่ครับ คือเราเป็นตัวเอกหรือบอสของแก๊งเรานั่นเอง เราก็จะยิงแบ่ง มาดิไหนแล้ว เอ้า อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเค
We're gonna die?
What happened to I do my own stunts?
กราฟิกนี้ก็อยู่ในค่อนข้างที่จะดีนะครับ ปรับเป็น high ทุกอย่างเลย สวยมาก
Find that vault.
โมเดลปืนแต่ละอย่างเนี่ยก็ ใช้ได้ใช้ได้
Oh, get up, Burke.
โมเดลปืนแต่ละอย่างในทำมาสมจริงเหมือนเกมแนวสงครามโลกมาก แบง
I can't believe you launched that guy into a statue.
แบงแบง ยิง headshot headshot
I can't believe you're still thinking about it.
Do you want to know who these people are?
headshot
Listen, all that matters is the vault. Let's find that.
headshot headshot
Get the hell out of here.
โอ้โห เยอะเนี่ย
Is this what
อย่าเยอะไม่ชอบ
Normally, the tellers don't use fucking shotguns.
Yeah, normally banks don't look like a palace either.
อย่าเยอะ
You see those statues before you blew them up?
แบง headshot
Will you forget the horses? These guards are packing military-grade hardware.
เฮ้ยไง ยังไง
Who the hell are we robbing?
ยังไง mission clear อ่ะเพื่อนไปไหนหมดแล้วเนี่ย เพื่อนหาย อ๋อ อยู่นี่ แบงกันแล้ว โอ้โห โอ้โหอีนี่โหดกว่าผมอีกเออมึงล็อกมากเลยชุดแล้วเนี่ยมึงฟังวงอะไรอ่ะ เก็บตังค์ มีตังค์ให้เก็บนะ โอเค นี่ก็จะหอบให้ ทำไมหายใจไม่ออกอ่ะ ก็มึงไม่ถอดหมวกไอ้ควาย โอ้ โทษที
No way we're cracking this thing.
ถอดไปไม่เปิดแล้วครับ พี่ มันเป็นเหล็กนะ
Ready for plan B? Yep.
งั้นเราระเบิดมัน
Josh, get over here.
ระเบิดมาเด้
Got the tools right here, Holmes.
ครับผม ไหนได้มีอะไรบ้าง M79 ราชประสงค์ โอเคเอานี่ดีกว่า
So, what's plan B, huh?
C4
Drill it?
คาร์บอม เหลืออยู่
Fuck no.
ตามสบายเลยพวก
What?
ทำอะไรอะอย่าล้วง ตูดกู
Not cool, man!
เงียบๆไป
Time to get to work.
หม่ำอาหารกันเถอะ
We'll need to set those above the vault.
โอเค go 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 let's go
Hey, I think we've got company.
โอ้ เจอแฟนคลับมาขอลายเซ็นน่ะหายไป
Looks like they're coming in from the lobby.
อ้าวนั่นเกมเมอร์นะครับ อย่าลืมมา ดูคลิปผมนะครับกับไอ้
Hey, if ain't broke then.
Hey,
บ้าเนี่ย
Josh Birk.
เนี่ย
Don't be starstruck.
มันนับถือพระเจ้าโจ๊ก
I'm very approachable.
ไม่ต้องสนใจมัน โอเค
Want me to,
เราจะไปวางระเบิดกันดีกว่า
sign your press?
เฮ้ย แฟนคลับ กลับบ้านไป
Yeah, you know, buy Night Blade on DVD.
กลับบ้านไปเออ ทีนี้มันสงครามระหว่างแก๊งด้วย โอเค จะวางระเบิด ติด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 หลบเร็วพวก
What?
เราวางระเบิดข้างล่างแต่มันเสือกระเบิดข้างบน ขับมาเลยไม่ต้องสนใจ เน้นความมันอย่างเดียวแล้วเรา
How long until the chopper gets here?
โอเค เขาใช้ปืนยิงกันเราจะต่อยกันนะ
Probably like two waves of SWAT guys.
ครับ ไม่สนใจ เรา
Sounds about right.
นี่เราจะต่อยกัน เข้าชาร์จเข้าชาร์จเต็มเข้าชาร์จเฮ้ยโอ้ย flashbang flashbang โอ้ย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 อะไรลมลม วิ่ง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 เราจะวิ่งไปไหนของเราเนี่ย ดัง เตะเตะ ขวาตายซ้ายเกือบสลบ
I'm gonna kill Burke if I see him again.
โอเค แล้วก็รอมันลงมา ครับมันลงมาเสร็จปุ๊บเราก็จับ
I thought you two really had something there.
มันแล้วก็เหวี่ยงแม่ งลงไป
Oh, don't even go there.
โยละเลยโอ
Hey, just saying.
บัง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  มันไม่ใช่ปืนเราจะไม่ใช่ปืนเราจะ เป็นพระเอกเรื่องนี้นะเว้ย เฮ้ยทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูสแลม ต่อยเลยทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกูทำอะไร ทำอะไรเพื่อนกูฮะ
Chopper should be here soon. Just gotta hold
นี่ทำอะไรเพื่อนกูทำอะไร
Busted out the riot shield.
ทำอะไร มีโล่ก็ต่อยตายกันนะเอาไง มาเซ่มาเซ่ โอ้ยข้างบนข้างบนข้างบนแบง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  แบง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  โอ้โห
A fucking
หอมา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 
Seriously, who are these guys?
หอมาหอมา
A bunch of assholes.
หอมาหอมาหอแล้วยังไงวะเป็นไงเป็นไงหอแล้ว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 เป็นไงยิงตายหนึ่งนั้นเอาไง
Here's our ride.
ไปไหนแล้วโหเสยทีนี้จะมีหออะไรมารับไม่สนใจ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น มาขึ้นมา
You two go out the back.
And you?
Stay with the bomb.
ยิงดักอะไรเนี่ย
We'll see you when we touch down.
All right, let's go!
เป็นแม็กโอเค
Hold me steady! Where'd all the security come from? Stay calm and stick to the plan.
สู่ความเบื้องหวังอันไกลโพ้น แบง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  ยิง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  ยา
Thought I shut that thing down.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปใส่ใส่ยิงสู้เอ้า ยอเจ้าข้าพ่อข้าหรือข้าพ่อเจ้าถ้าพ่อเจ้าไม่ฆ่าพ่อข้าข้าหรือไม่ฆ่าพ่อเจ้าถ้าเจ้าพ่อไม่ฆ่าพ่อข้าข้าหรือ ฆ่าพ่อเจ้า
Hell are we still here?
งงพูดเองงงเอง
Get it fixed! I'll hold off the cops.
โอเค
Kill them all? I don't appreciate that kind of negativity.
ช่วงนี้ก็อาจจะมา cast เกมบ่อยหน่อย หลายเกมอยู่ช่วงนี้นะครับ มีหลายเกมที่ผมอยากจะ co-op เหมือนกันใครอยากจะมาเล่น co-op กับผมก็ทักมาได้นะครับกับ Gamble Studio ของเรา ซึ่งตอนนี้ทีมงานสำหรับ Gamble Studio ก็มีZodiac Gamer นะครับคุณอังปักแล้วก็ผมZodiac Gamer ทีมนะครับ แล้วก็ คุณยูอิ คุณข้าวนะครับคุณข้าวคุณยูอิเรียกว่าคุณยูอิ นะครับเป็นวาดรูปแล้วก็คุณรัชช็อตซันเดย์คุณอู มีอยู่แค่นี้แล้วก็มีคนหนึ่งคุณอะไรเลลิ
How much armor's on that damn thing?
ก้าอันนี้ไม่ ได้เลลิก้าไวเปอร์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยครับผมทำ intro โอเค ช่วงนี้เราหาทีมงานที่เก่งแนวโปรแกรมนะครับ พวกเก่ง Windows 7 เก่ง Windows XP เก่งอะไรเงี้ย เกี่ยวกับโปรแกรมมาเป็นโปรแกรมเมอร์ให้กับทางทีมงาน Gamble Studio ของเราเลยครับ ใครสนใจก็สมัครมาได้นะครับ เน้นว่าเก่งเก่งหลายโปรแกรมนะครับ Flash Photoshop Illustrator โปรแกรมทุกโปรแกรมอ่ะ เราจะถามถ้าเรามีปัญหาจะถามใช้โปรแกรมเป็น Sony Vegas Pro หรืออะไรอย่างเงี้ย โอ้มันจริงๆเลยเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรนะอะไร จุดยุทธศาสตร์ไปยิงข้างบน เห็นแบบมือเดียวด้วยโคตรเก่งเลย
That's right. Don't fuck with...
No
No, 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 no!
no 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 ทำไมต้องมาชนฮอกูด้วยฮะ ดูนะครับว่าเรายิงหน่วยสวัสดหมดแล้วใช่ไหมแต่ทำไมมาขึ้นเอ้ย อ๋อโอ้ ฮะ
Well, shit.
Shit. Mission complete. When good has go back complete and content respect one level นะครับ นี่ก็เป็นเลเวลของเรา โอเค ต่อเลยหนุกจริง เกมแม่งหนุกใช้ได้ยอดจริง เจ้าโจโซคู โอเค เราก็มาพอกันแค่ที่เลือกตัวละครนี้ก่อนนะครับ เนื่องจาก เดี๋ยวการสร้างตัวละครนี้ก็จะยาวยาวเลย ยาวนาน โอเค เราก็จะ ขอจบการ cast เกม Saints Row the Third Part 1แค่นี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน ทีหลัง ติดตามชม part 2 part 3 part 4 part ไหนก็ช่างนะครับ ขอให้มาติชมก็พอแล้ว โอเค วันนี้ผมออนเนตเกมเมอร์หรือทีมนะครับ ก็บ๊ายบาย